ไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับมีเด็กชายวัยเพียงขวบเศษเท่านั้นนะครับน้องป่วยนะเป็นโรคที่ค่อนข้างร้ายแรงด้วยนะครับนั่นก็คือโรคมะเร็งจอตาข้างซ้ายนะครับแล้วครอบครัวเนี่ยไม่สามารถที่จะรับภาระค่าใช้จ่ายได้จึงทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเป็นคนไข้ในพระองค์ครับ
อืม ครับ
โดยนางสุวจีสิริปัญโยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงพื้นที่ไปที่หมู่สี่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีนะครับไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจเด็กชายปรินชอบค้าขายและครอบครัวที่ได้ทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเป็นคนไข้ในพระองค์
เด็กชายปรินเนี่ยอายุหนึ่งปีสี่เดือนนะครับป่วยเป็นโรคมะเร็งจอตาข้างซ้ายตั้งแต่สี่เดือนแล้วนะฮะเข้ารักษากับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาตามแพทย์นัดหมายต่อเนื่องซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยทำอาชีพค้าขายประกอบกับน้องเองมีพี่สาวฝาแฝดอีกสองคนทางครอบครัวไม่สามารถรับภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลได้รวมถึงเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาและมะเร็งเนี่ยลุกลามจนต้องเสียดวงตาไปทางครอบครัวก็เลยขอความเมตตาให้กับเด็กชายปรินเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
อืม ครับ อืม นะครับเพื่อจะได้รับการรักษามะเร็งในจอตาซ้ายต่อไปด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งการลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนในครั้งนี้ทางนายกเหล่ากาชาดและคณะกรรมการเหล่ากาชาดของจังหวัดลพบุรีก็ได้มอบเงินและสิ่งของเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและที่สำคัญเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวและก็ผู้ป่วยด้วยครับ